เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ ดำเนินรายการโดย ชยากรกำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.ทาง Chula Radio Plus 101.5 ชยากรกำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ คุณผู้ฟังครับปลายสัปดาห์ก่อนและตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 กลับมาสร้างความกังวลใจให้กับผู้คนอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับหลังเกิดคลัสเตอร์ตลาดบางแคครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นนับร้อยเคสเลยนะครับแหมใกล้วันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับอีกเดือนเดียวเอง ดังนั้นการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและการปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขเพื่อป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อไวรัสจึงยังเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งแล้วก็จะละเลยไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะในนาทีนี้ที่คลัสเตอร์บางแคเกิดขึ้นครับ คุณผู้ฟังที่เดินทางไปยังตลาดสิริเศรษฐนนท์ตลาดศูนย์การค้าบางแคตลาดกิตติตลาดภาสมตลาดใหม่บางแคตลาดวันเดอร์ในช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมที่ผ่านมาก็สามารถไปตรวจคัดกรองความเสี่ยงออนไลน์ด่วนได้ที่ BKK COVID-19 ของกรุงเทพมหานครนะครับเว็บไซต์ bkkcovid19.bangkok.go.th ครับ กว่า 1 ปีของการระบาดของโควิด -19 นะครับก็เป็น 1 ปีที่คณาจารย์และก็นักวิจัยจุฬาหลายคณะต่างระดมสภากำลังองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญเดินหน้างานวิจัยและคิดค้นนวัตกรรมเพื่อรับมือกับการระบาดของโรคนะครับเรียกว่านอกจากบุคลากรทางสาธารณสุขที่เป็นแนวหน้าของการสู้กับโควิดแล้วนักวิจัยก็เป็นกำลังสำคัญในการหาแนวทางป้องกันรับมือถอดบทเรียนแก้ไขแล้วก็บรรเทาปัญหาด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรมนะครับอย่างเช่นล่าสุดงานวิจัยสุนัขดมกลิ่นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการได้ผลถูกต้องแม่นยำโดยคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยติดตามรายละเอียดจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
นับเป็นความสำเร็จครั้งแรกในประเทศไทย หลังคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แถลงข่าวความสำเร็จ โครงการวิจัย สุนัขดมกลิ่นหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่ไม่แสดงอาการ ได้ผลถูกต้องแม่นยำ ที่ดำเนินร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัย จากบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด พบว่าฝูงสุนัขลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ที่ผ่านการฝึกให้ดมกลิ่นจำนวน 6 ตัว สามารถตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 พิสูจน์ผลแม่นยำ เตรียมเสริมปฏิบัติการคัดกรองในท่าอากาศยานต่อไป ศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.เกวลี ฉัตรณรงค์ รองคณบดี คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัย สุนัขดมกลิ่นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการ ได้ผลถูกต้องแม่นยำกล่าวว่า สุนัขมีความพร้อมในการดมกลิ่นดีกว่าคนถึง 50 เท่า จึงคิดนำศักยภาพนี้มาใช้ โดยเฉพาะสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ที่คณะวิจัยเลือกมาฝึก และทดสอบในโครงการนี้จำนวน 6 ตัว สายพันธุ์นี้เป็นสุนัขที่มีโพรงจมูกยาว มีประสาทสัมผัส รับรู้กลิ่นที่ไวและดี อุปนิสัยเป็นมิตรและฝึกง่าย จากการทดสอบพบว่า สุนัขฝูงนี้มีความแม่นยำในการพบผู้ติดเชื้อ แต่ไม่แสดงอาการสูงถึง 94.8% เทียบเคียงกับประเทศอื่นๆ ที่มีการวิจัย ใช้สุนัขตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อ อาทิ ฟินแลนด์ เยอรมัน ฝรั่งเศส และออสเตรเลีย พร้อมกล่าวว่า ทีมวิจัยเก็บตัวอย่างเหงื่อของผู้ติดเชื้อ ซึ่งเป็นสารคัดหลั่งที่มีการยืนยันแล้วว่าไม่มีการเจือปนของเชื้อไวรัส โดยการซับเหงื่อบริเวณใต้รักแร้ด้วยสำลีและถุงเท้า เก็บไว้ในห้องปฏิบัติการที่มีความปลอดภัยทางชีวภาพ แล้วนำสำลีและถุงเท้าดังกล่าว มาใส่กระป๋องเพื่อให้สุนัขดมกลิ่น เมื่อสุนัขได้กลิ่นก็จะนั่งลงทันที เพื่อบอกว่ากลุ่มตัวอย่างนี้ติดเชื้อ แม้จะไม่แสดงอาการ กระบวนการทดสอบทั้งหมดจึงปลอดภัยต่อทั้งตัวสุนัขและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ดลยาเกียรตินอก ทีมข่าว Chula Radio Plus รายงานค่ะ
Chula Radio Plus
101.5 วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ พูดถึงสุนัขดมกลิ่นนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่าจะคุ้นมากกว่ากับสุนัขที่มีหน้าที่ตรวจค้นวัตถุระเบิดใช่ไหมครับ นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ที่นักวิจัยคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สามารถฝึกฝูงสุนัขดมกลิ่น ให้มีความสามารถตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 6 ตัวแรกของประเทศครับ พิสูจน์ผลแม่นยำถึง 95% พร้อมนำไปประจำที่ท่าอากาศยานเพื่อเสริมปฏิบัติการคัดกรองนะครับ ไม่เพียงจะสามารถตรวจโควิด-19 ได้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นการต่อยอดการฝึกสุนัขเพื่อตรวจโรคอื่นๆได้ด้วย อย่างเช่นโรคเบาหวาน ซึมเศร้ามาลาเรีย และก็โรคอัลไซเมอร์ด้วยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ จุฬาปริทรรศน์สัปดาห์นี้นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.เกวลี ฉัตรดรงค์รองคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมในฐานะหัวหน้าโครงการการใช้สุนัขดมกลิ่นตรวจหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการหรือว่า K9 Dog Sniff COVID-19 ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชยากร
ครับอาจารย์ครับโครงการวิจัยการใช้สุนัขดมกลิ่นตรวจหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ตอนนี้ก็มีคนพูดถึงกันมากเลยนะครับอาจารย์เป็นข่าวในหลายสื่อมากๆเลยขอถามที่มาหลักการเหตุผลจุดเริ่มต้นของโครงการนี้หน่อยครับอาจารย์
ค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการคัดกรองเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 นี้นะคะแล้วก็หลายๆหน่วยงานก็ช่วยๆกันในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้นชุดทดสอบบ้างนะคะแล้วก็ เราไปในสถานที่ซึ่งเป็นสาธารณะเนี่ยก็จะมีการใช้เครื่องตรวจวัดอุณหภูมินะคะเพื่อที่จะตรวจจับผู้ป่วยที่แสดงอาการบ้างนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ย วิธีการเหล่านี้วิธีการที่จะคัดกรองเหล่านี้มันก็จะมีข้อจำกัดนะคะอย่างเช่น เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าคนที่ป่วยแล้วไม่แสดงอาการนะคะเขาก็จะสามารถเดินผ่านเครื่องตรวจวัดแล้วก็เข้าไปปะปนอยู่ในที่สาธารณะแล้วก็เป็น
อืม
พาหะของโรคที่จะเกิดการติดต่อไปเรื่อยๆได้นะคะ
ครับ
ในขณะที่ชุดทดสอบแบบรวดเร็วเนี่ย ก็จะเร็วกว่าการใช้วิธีการตรวจด้วยวิธีมาตรฐานคือ PCR นะคะแต่ชุดทดสอบก็จะต้องใช้การเจาะเลือด นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเจาะที่ปลายนิ้วนะคะหลายๆแบบทดสอบก็จะมีการ บอกว่าข้อดีคือตรวจได้รวดเร็วนะคะคืออาจจะ15นาที30นาที20นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องมีการเจาะเลือดอยู่ดีนะคะแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยหลังจากที่เราไปค้นคว้านะคะว่าเราจะ เนื่องจากเราเป็นคณะสัตวแพทย์นะคะก็เราก็อยากมีส่วนร่วมในการ พัฒนานวัตกรรมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยสู่สังคมแล้วก็อยากมีส่วนร่วมในการช่วยประเทศชาติด้วยนะคะ เราก็คิดว่าความจากที่ไปค้นคว้านะคะก็ ความสามารถของสุนัขเนี่ยมีความโดดเด่นนะมี อวัยวะพิเศษของเขาก็คือจมูก นะคะซึ่งจมูกเขาเนี่ยมีตัวรับกลิ่นที่มีความ
ครับ
หนึ่งคือมีความไวในการรับกลิ่นเพราะเขามีตัวรับมากกว่ามนุษย์50เท่านะคะ
อืมครับ
สองคือ มีความไวในเรื่องของการตรวจความเข้มข้นของสารที่อยู่ในเจือปนอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเขาสามารถตรวจได้1อัตราในอัตราส่วน1ในล้านล้านส่วนของสารนั้นๆเนี่ยแล้วแต่ว่าเขาจะสอนให้ถูกจำกลิ่นอะไรเข้าไปนะคะ
ครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของสุนัขที่ เราในระหว่างที่มีการระบาดของโรคนะคะก็จะมีกลุ่มนักวิจัยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะอย่างเช่นประเทศออสเตรเลียประเทศ เยอรมันอเมริกานะคะหลายๆประเทศที่เราคุยกัน ในฟอรัมนะคะว่าเขาก็มีการฝึกสุนัขเพื่อดมกลิ่นตรงนี้แล้วเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะแต่ในการ Discussion ผลนะคะแล้วก็วิธีการทดลองตรงนั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็จะมีความแตกต่างในจุดในรายละเอียดต่างๆค่ะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่างานนี้เป็นงานที่ ท้าทายนะคะสำหรับสุนัขไทยเหมือนกันนะคะก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นรายงานจากต่างประเทศค่ะแล้วก็พอดีว่า มีทางบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตนะคะซึ่ง เขาเป็นโจทย์นะคะเป็นโจทย์จากทางภาคเอกชนนะคะส่งมาให้เราที่คณะสัตวแพทย์ ว่าถ้าเขาสามารถเขาอยากจะได้สุนัขที่ตรวจ โควิด ได้โดยที่ คือปกติเขาก็ใช้สุนัขตรวจสารเสพติด พวกนี้อยู่แล้วนะคะก่อนที่พนักงานจะลงเรือไปที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน
ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าการตรวจคัดกรองตรงนี้เนี่ยมีความแม่นยำสูงกว่าเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเขาก็จะสามารถกักคนพนักงานที่สงสัยเนี่ยค่ะได้มากขึ้นโดยที่ไม่เข้าไปปะปนกับใน กลุ่มพนักงานส่วนใหญ่ ค่ะก็เลยมาติดต่อดังนั้นเราก็ตั้งทีมวิจัยนะคะทีมวิจัยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องเป็นคณะแพทยศาสตร์นะคะเพราะว่า ตรงนั้นเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการเก็บ ตัวอย่างนะคะจากผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะแล้วก็พลาดไม่ได้อีกเลยก็คือคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาเคมีนะคะซึ่ง
ครับ
จะช่วยเราวิเคราะห์ว่าสิ่งที่สุนัขดมเนี่ยมันใช่ไหมมันคือสารระเหย กลุ่มที่มีความจำเพาะแล้วแตกต่างจากคนที่ไม่ป่วยจริงไหมนะคะอันนี้ก็เป็นการยืนยัน ค่ะว่า มีสิ่งที่สุนัขดมเนี่ยมันคือ ความคือกลุ่มสารระเหยที่มันแตกต่างกันระหว่างผู้ป่วยติดเชื้อกับคนปกติ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณเพชร
ครับเท่าที่ฟังนะครับพบว่ากระบวนการวิจัยเนี่ยน่าจะยากพอสมควรเลยนะครับอาจารย์คือแค่นึกภาพการฝึกสุนัขเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะท้าทายอยู่แล้วนี่ต้องมาฝึกสุนัขดมกลิ่นในสิ่งที่ก็เป็นค่อนข้างเป็นเรื่องใหม่นะครับโควิด-19 เนี่ยครับ ในตลอดกระบวนการฝึกเนี่ยครับอาจารย์พบอุปสรรคหรือว่าความท้าทายอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ความท้าทายตอนที่เราคิดโจทย์แรกเลยนะคะก็คือ เอ๊ะคนไทยเนี่ยเรากินอาหารหลายชนิดใช่ไหมคะมีทั้งอาหารรสจัดรสเผ็ด
ครับ
มันน่าจะทำให้กลิ่นตัวในร่างกายเนี่ยแตกต่างจากคนยุโรป
อืมครับ
เพราะว่า รายงานเรื่องของความสามารถของสุนัขดมกลิ่นเนี่ยนะคะก็จะเริ่มมาจากทางประเทศแถบยุโรปซึ่งเขาทานอาหารไม่เหมือนกับเรา ฮะ ก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ เขาจะแยกได้ไหมนะคะแต่ก็ เราลองทำดูเพราะว่า ยังไงเนี่ยเราจะดึงความสามารถของสุนัขออกมาให้ได้เพราะเรามั่นใจว่าเขามีศักยภาพที่เพียงพอค่ะ พอประเด็นในเรื่องของ ความสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ
ครับ
ลักษณะอาหารเนี่ยมันจะมีผลกับกลิ่นตัวไหมนะคะ ก็ผ่านไปว่าโอเคเราจะไปต่อนะคะทีนี้พอไปต่อเนี่ยโรคนี้เนี่ยเป็นโรคระบาดแล้วก็เป็นโรคติดเชื้อนะคะซึ่ง ก็จะมีการรายงานว่าติดจากคนไปสู่สัตว์ได้นะคะไปสู่สุนัข ไปสู่แมวนะคะมีแมวมี สัตว์ตระกูลแมวนะคะเช่นมิง เฟอเรตนะคะซึ่งเป็นโรคแล้วก็มีเสืออย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
ครับ
มีอาการรุนแรงนะคะ เราก็เลยต้องเลือกชนิดสัตว์ก่อนว่า จะเป็นสัตว์ชนิดไหนดีนะคะก็คงต้องมาลงที่สุนัขนะคะเพราะว่าสุนัขเนี่ย
ครับครับ
ไม่มีตัวรับเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ
อืมครับ
ในขณะที่แมวเฟอเรตมิงเสือเนี่ยเขามีดังนั้นเนี่ย ตัวรับหมายความว่าพอเขารับเชื้อเข้ามาเขาจะต้องมีการเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัส ในร่างกายของเขานะคะ
ครับ
มากเพียงพอ ถึงขนาดที่มีรายงานว่าเขาสามารถติดเพื่อนๆของเขาได้
อืมครับ
นะแต่เขาไม่ติดมาสู่คนแน่ๆนะคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องเลือกว่าเอ๊ะเราจะใช้ตัวอย่างอะไรที่ปลอดภัยกับสุนัขด้วยนะคะอันนี้เป็นความเราเป็นด้วยความที่เป็นสัตวแพทย์เราต้องมีความกังวลตรงนี้แน่นอนว่าน้องหมาของเราจะต้องไม่ติดโรคนี้ด้วย
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีตัวรับก็เถอะนะคะ เขาอาจจะเป็นตัวพา ตัวไวรัสนะคะจากจมูกของเขาเองเนี่ยหรือขนของเขาเองเนี่ยจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ดังนั้นการออกแบบการทดลองเนี่ยค่ะก็จะต้อง รัดกุม ในประเด็นนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายเราเลือกเหงื่อนะซึ่งเป็นสิ่งคัดหลั่งที่ไม่มีเชื้อไวรัสปนอยู่
อืม ครับ
ค่ะ มาใช้ในการทำในการฝึกสุนัขค่ะ
ครับอาจารย์ครับหลังจากนี้น้องหมาลาบราดอร์6ตัวนะครับจะเข้าสู่ปฏิบัติการมาตรการคัดกรองของพวกเรายังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะก็เราได้ไปทำได้ไปทดลองจริงกับคนนะคะ กับพนักงานของบริษัทเชฟรอนนะคะที่จังหวัดสงขลา ผลออกมาก็ เป็นที่น่าพอใจนะคะคือ เปิดว่ามัน negative หมดนะคะซึ่งถ้า
ครับ
positive ก็คงจะตกใจ
ครับ
positive นี่คือสุนัขเขาก็จะนั่งนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ ตรงนี้เนี่ยเราไปทำการทดลองเพื่อที่จะ ลองทั้ง process ทั้งขั้นตอนนะคะว่าตั้งแต่เก็บตัวอย่างจากคนอันนี้นี่สุนัขไม่ได้ดมคนโดยตรงนะคะเพราะว่าการดมจากคนคนหนึ่งแล้วไปสู่อีกคนเนี่ยมันก็จะ เกิดการติดเชื้อข้ามไปจากการปนเปื้อน มันไม่ได้ติดเพราะว่าไวรัสไปเพิ่มจำนวนในตัวสุนัขแต่ว่าติดจากการสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงการวิจัยนี้เราไม่ได้ใช้สุนัขดมคนต่อๆกันไปเรื่อยๆแต่เราจะเก็บตัวอย่างออกมาจากคนนะคะซึ่งตัวอย่างนั้นคือตัวอย่างเหงื่อค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็วิธีการเก็บเนี่ยก็จะเก็บโดย เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะคะ ที่มีการป้องกันตัวเองด้วย ชุดนะ PPE ด้วยถุงมือ2ชั้นนะคะตามมาตรฐานสากลเลยนะคะ แล้วก็ เมื่อเอาไปให้น้องหมาดมเนี่ยเนื่องจากเชื้อเนี่ยนะคะตัวถ้ามีการปนคือการปนเปื้อนของไวรัสเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แล้วนะคะแต่เราก็ต้องป้องกันน้องหมาด้วยนะคะน้องหมาที่ดมเนี่ย การดมเขาไม่ได้ดมติดจมูกเขาไม่ได้สัมผัสกับเหงื่อของผู้ป่วยโดยตรง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาดมเฉพาะ กลิ่นที่มันออกมานะคะก็ในกระป๋อง นะที่เราเป็นภาชนะที่เราใส่ให้กับสุนัขดมเนี่ยเป็นกระป๋องทรงสูง นะคะแล้วก็แท่งสำลีเนี่ยเป็นแท่งสำลีขนาดเล็กมากเลยเล็กเล็กเมื่อเทียบกับตัวกระป๋องสแตนเลสนะคะ พอเราใส่เข้าไปเนี่ยเราใส่กระป๋องอีกรอบอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ แท่งสำลีเนี่ย มีการกระเด็นออกมาได้นะดังนั้นเนี่ยสุนัขไม่ได้ดม
ครับ
การดมเขาไม่ได้มีการสัมผัสกับแท่งสำลีที่เราเอาไว้ซับเหงื่อเลย ก็เป็นความมั่นใจได้ว่าสุนัขก็ไม่มีโอกาสที่จะติดโรคตรงนี้ ก็คิดว่า procedure คือขั้นตอนเรามันมีความมั่นใจ พร้อมที่จะ ไปลงพื้นที่จริงแล้วค่ะก็
ครับ
อาจจะเป็นสนามบินนะคะหรือว่า seaport ท่าเรือนะคะที่มี คนเยอะๆแต่ยังไงก็ตามเราคงต้องทำ setting ในสถานที่นั้นๆนะเช่นสนามบินก็คงต้องมี setting ให้น้องหมาแล้วก็เป็นห้องที่แยกออกจากห้องออกจากคนทั่วๆไปนะคะเพราะว่า
อืมครับ
จุดที่จะต้อง พึงพิจารณาคือว่าสุนัขก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่เขาก็จะเหนื่อยได้เบื่อได้หรือว่า หิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการจัด setting ให้เขามีความสุขอะเนาะก็ในเรื่องของอากาศเรื่องอะไรเงี้ยก็เป็นความจำเป็นพอสมควรค่ะก็ น้องหมาที่เราออกไปปฏิบัตินอกพื้นที่จากนอกศูนย์ฝึกนะคะคือปกติในศูนย์ฝึกเขาก็จะฝึกในห้องที่เป็นห้องปรับอากาศเหมือนกันนะคะถ้าวันไหนอากาศร้อนเนี่ยก็จะเปิดเครื่องปรับอากาศให้
อืมครับ
ค่ะก็ ก็คิดว่าพร้อมที่จะออกไปทำงานแล้วก็มีจัด setting นะคะที่สนามบินก็ตามหรือจะเป็นท่าเรือก็ตามค่ะ
ครับฟังแล้วก็น่ายินดีแทนผู้ใช้งานสนามบินนะครับแล้วก็คนรักสุนัขด้วยนะครับอาจารย์ผมยังมีความตื่นเต้นไปอีกระดับหนึ่งครับอาจารย์เมื่ออ่านข่าวแล้วพบว่าสามารถฝึกสุนัขให้ตรวจโรคอื่นๆได้ด้วยครับอาจารย์เช่นโรคเบาหวานซึมเศร้ามาลาเรียอัลไซเมอร์อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ การจำกลิ่นของสุนัขนะคะเป็นการจำรูปแบบจำเพาะของสารระเหย นะซึ่งสารระเหยเนี้ยเป็นกลิ่น ที่ออกมาจากร่างกายถามว่ากลิ่นนี้มาจากไหนมันเกิดจากปฏิกิริยาทางชีวเคมีนะคะที่เป็นการเผาผลาญของเซลล์ในร่างกายปกติอยู่แล้วนะคะ คนป่วยเนี่ย นะคะเซลล์ในร่างกาย หลายก็ขึ้นอยู่กับว่าเซลล์นั้นอยู่ในอวัยวะอะไรนะคะ โรคเบาหวานก็มีเซลล์นะในอวัยวะที่จำเพาะที่มีการทำงานของเซลล์เปลี่ยนแปลงไปดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดในองค์รวมทั้งร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะก็จะสร้างกลิ่นที่มีรูปแบบเฉพาะขึ้นมารูปแบบหนึ่ง เบาหวานนะคะมีรายงานแล้วในต่างประเทศ สุนัขสามารถดมกลิ่นแล้วบอกได้ แล้วทำไมต้องใช้สุนัขดมกลิ่นล่ะเอาก็ใช้เครื่องเจาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เจาะเลือดก็คง
ครับ
ก็จะเจ็บส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าใช้สุนัขดมเนี่ยแล้วเราใช้ ถ้ากรณีที่เป็นโรคเบาหวานหรือโรคที่ไม่ใช่ติดเชื้อนะสุนัขสามารถดมที่ตัวเราเองได้เลยตัวเรา
ครับ
ได้ค่ะ อันนี้คิดไปแบบ เป็นโอกาสในอนาคตนะคะสมมุติว่า
ครับ
มีการฝึกมาอยู่ละ มีผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วเราอยากจะฝึกสุนัข ให้ดมว่าเมื่อไหร่น้ำตาลขึ้นสูงแล้วนะจะต้อง เข้าพบแพทย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืมครับ
อาจจะเลี้ยงสุนัขตัวนั้นไว้ในบ้านเลยเมื่อไหร่ที่
ครับ ครับ
น้ำตาลขึ้นสูงๆก็ เขาก็จะบอกเราว่า นี่นะต้องไปหาหมอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีแล้วก็กลุ่ม
ครับ
เมื่อเราเริ่มฝึกสุนัขกลุ่มนี้นะคะเราก็มีความมั่นใจว่าเราน่าจะฝึกสุนัขเพื่อใช้งานทางการแพทย์ ได้ในโรคอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ
ครับอาจารย์ตอนนี้เวลาค่อนข้างเหลือน้อยนะผมขอ1คำถามสุดท้ายนะครับอาจารย์ท่ามกลางความท้าทายของโลกตลอด1ปีที่ผ่านมานะครับกับการระบาดของโควิด-19 ครับอาจารย์คณะสัตวแพทย์จุฬานะครับขานรับความท้าทายดังกล่าวอย่างไรบ้างด้วยงานวิจัยขอถามอาจารย์ในฐานะรองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมครับ
ค่ะ ถ้าในเรื่องของการทำงาน ให้กับสังคมนะคะ
ครับ
เราก็มีการ ส่งชุด สัตวแพทย์นะคะออกไปเก็บตัวอย่างออกไปดูแลน้องๆน้องหมาน้องแมวที่อยู่ในถ้าเป็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้ก็จะเป็นที่สมุทรสาครนะคะ ก็ เพื่อที่จะดูว่ามีการระบาดข้าม ไม่ใช่ข้ามหมายถึงว่ามีการระบาดใน บรรดาสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ที่ กำลังมีการระบาดไหมนะคะเพื่ออันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ต่อไป นอกจากนั้นเนี่ยเรามี นักวิจัยนะคะ ในกลุ่มของ One Health นะคะคือสุขภาพหนึ่งเดียวซึ่งเราทำงานร่วมกับแพทย์อยู่แล้ว เรื่องโรคไวรัสโควิด -19 เนี่ยเป็นโรคสัตว์สู่คนใช่ไหมโดยที่เราก็ยัง question mark อยู่จนถึงทุกวันนี้ว่ามันติดจากสัตว์ป่าชนิดไหนที่มาสู่คนค่ะเพราะฉะนั้นสัตวแพทย์อยู่ใน
ครับ
สุขภาพหนึ่งเดียวนะคะนักวิจัยของคณะสัตวแพทย์ก็อยู่ในกลุ่มของสุขภาพหนึ่งเดียวที่ทำงานร่วมกับหมอในการพยายามวินิจฉัยอยู่แล้วก็เราเฝ้าระวังตลอดเวลาว่า จะมีการติดกลับมาที่สัตว์เลี้ยงไหมจะติดมาที่ปศุสัตว์ไหมจะติดกลับมาที่ เนื้อสัตว์หรืออาหารที่เรากินไหมตรงนี้เราก็ทำงานร่วมกันกับกรมปศุสัตว์เช่นเดียวกันค่ะก็ในมิติของการเฝ้าระวังค่ะเป็นอย่างดีสำหรับโรคนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคระบาดในสัตว์ก็ตามค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้สนทนากับอาจารย์ในวันนี้นะครับอย่างน้อยก็ได้รับรู้นะครับว่าน้องหมาที่รักเนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการเฝ้าบ้านแล้วเนี่ยในอนาคตเราอาจจะมีน้องหมาเลี้ยงไว้เพื่อเฝ้าระวังโรคของผู้เลี้ยงด้วยนะครับอาจารย์ก็ขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.เกวลี ฉัตรดรงค์นะครับรองคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมนะครับในฐานะหัวหน้าโครงการการใช้สุนัขดมกลิ่นตรวจหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการวันนี้ที่ให้เกียรติกับรายการจุฬาปริทรรศน์นะครับขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพบจุฬาปริทรรศน์ได้ใหม่นะครับทาง Chula Radio Plus 101.5 ทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.วันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ 11:00 น.ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่